เรียบร้อย อันนี้เป็นตะเพียน ไซส์สวยนะครับ ต้องมี6ขีด6 ขีด 7ขีด
ไม่สำเร็จ
คันลังกา
เหรอ
มันกินตรงข้างหน้าเราจะยกขึ้นมันกัดผู้เรายกไม่ไหวอ่ะ2 โลได้
โอ้เหรอ
เรียบร้อย โอ้โหตะเพียนใหญ่บ้างนะเห็นแวบๆใช่ป่ะ แวบๆเหมือนตะเพียนนะ นั่นไงตะเพียนใหญ่ มาแล้วลุงหนุ่ม เพียนยักษ์เพียนยักษ์มาแล้ว ไซโลไซโลไซโล
โลเลยเหรอ
ไซโลไซโล
เอาแล้วเว้ย เข้าฝากเข้าฝาก
อันนี้ตะเพียนใหญ่นะครับ ตามที่ตามหาอยู่ ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่
ตะเพียน
มาตอนเย็นนี่เอง
ตัวใหญ่เว้ย
ลุงแดงลุงแดงต้องช่วยหลานแล้วครับ ลุงแดงต้องช่วยหลานแล้วครับ เดี๋ยวให้ลุงแดงนะครับ โปรลุงแดงนี่ <laughs> โปรลุงแดงในตำนาน <laughs> เป็นโปรนี่มาตะเพียนใหญ่นะครับ
วันนี้แย่เนี่ย
มาแล้ว อุ้ยไซโลโลกว่าละตัวเนี้ย ไหนแท็กเดินมาใกล้ๆมาดูคันหน่อยดิอลังก้าเมจิกคาร์ฟทำงานแล้ววันนี้ ตามหาจนเจอ จากที่ตกปล่อยนะครับ ตกโยนไปร่วม 20-30 ตัว2คนกับน้องป๊อปเปอร์อลังก้าเมจิกคาร์ฟทำงานแล้ว เขาตะเพียนตัวนี้
ใหญ่สำหรับวันนี้
ใหญ่มากครับตัวนี้โลกว่าแน่นอนเกือบ2โลแหละ บึ้มๆเลยโห สุดยอด ตกต่อครับปลดเลยตัวนี้ต้องเอากลับไปทำอาหารนะครับที่ตามไว้
ไหวนะ ไม้มือใหม่นะ
วัดดิสายวิ่งขนาดนั้นแล้ว ตั้งคันหน่อยตั้งคันหน่อย
อ้าว เป็นเรื่องอีกแล้ว
โดนตะเพียนใหญ่หรือเปล่า
เอาอีกแล้วเว้ย
มันเหมือนตะเพียนเลยว่ะ ไม่เหมือนสวาย
ไม่ใหญ่ เพียง
เป็นปลาแข็งแรง
สวิงอยู่ข้างหลัง ตักเปิดสายไปนิดนึงตักเปิดสายไปนิดพยายามอย่ากอสายให้ทุ่นไปชนปลายไกด์ลูก แล้วระดับน้ำที่ตั้งไว้มันจะเลื่อนไง
ยก ปล่อย โอ้ตายแล้ว
อันนี้ก็ปลานิลไซส์โลก็ยังกินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราไม่เอาเราปล่อยหมดเราก็จะหาตะเพียนไซส์โลกว่าขึ้นไป
นัดก็จับลงบ่อพ่อ ตัวขนาดน่อง ตัวใหญ่
โอ้โห
น่อง
ทำไมไม่เก็บมาให้พ่อ
อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยตัวนี้ก็ใหญ่
นี่ก็ถือว่าใหญ่อยู่เนี่ย
ตัวนี้ก็ใหญ่
แต่ว่ามัน
มันก็ตัวเท่ากันแหละตัวเข้าในกระชัง
ตัวนี้ก็จะเป็นโลอยู่แล้ว
พอแล้ว อยากได้ไซส์แบบเมื่อกี้
ได้พยายามหาอยู่
งั้นเอาใหม่อันนี้ปล่อยไป
ไม่ปล่อยตัวนี้ก็เอาพี่
เอาตัวนี้ก็เอาเนี่ย
เอาเหรอ
ตัวนี้ก็เอาแล้ว เมจิกครับอีกแล้วครับท่าน
เออ แคปหน้าจอนะ สูงคันสูงนิด โอเค
เฮ้ยทำอะไรกินดีทำอะไรกินดี
ต้มยำ
ต้มเค็ม
ไปแล้วปลากินแล้วปลากินแล้วปลาลาก
มึง เอาละมึง ไปเลย
นี่มันหลุมปลาตะเพียนหรือ หลุมปลานิล
ตั้งมาอะไรละมึง
ไปแล้ว
เลย
ไปแล้ว
หมดเลย
ตกใจเลยว่า
กินอยู่นะกินอยู่
วิ่งไปกินตรงนู้นเลย
จมดิ
พายบูธเลย
จม
น่ะไปแล้วว่า
กินแล้วแต่ ไม่ใช่ปลาเหรอ
ต่อเดี๋ยวพี่แดงทอยใกล้แต่ว่ามันกินอยู่แหละ วัดเปี้ยง
โอ้ย
มือเดียวซะด้วย
กล้อง อ๋อถ่ายอยู่เนี่ย
นี่โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันนู่นอุ้ยแตกตัวใหญ่แล้วตะเพียนใหญ่ไหมน่ะ
นิ่ม
อุ้ยหลุด แตกหลุดไปหนึ่ง <laughs> เบ็ดเกี่ยวระวังเกี่ยวลุงแดง
ไม่ถนัดเลยข้างนี้
เอาส่งคันมาครับส่งคันมา
อ๋อ
เนี่ยปลามันกินแบบไม่ถนัดเนี่ย
แตก สวิงอ๋อเอาพี่แดงเอาคันมาเดี๋ยวผมถือให้
เฮ้ยผมต้องทำเองสิผมว่า
อ๋อโอเคได้ได้ได้
ผมระดับไหนแล้ว
เหรอ
ใครไปช่วยนะ
โอ้
เป็นไงอิ่มยัง เราไปกินกันหรือเปล่า
ต้องปล่อยสายไปอีกต้องปล่อยสายไปอีกมันสั้นไปเดี๋ยวหัวทิ่ม
เออใคร
ปล่อยสายไปอีก
อย่าไปช่วยนะ
ปล่อยสายไปแล้วพี่งัดคันมาหลังเลย
อ้าวแล้วจะกลับไงอ่ะ ลอยใช่ไหม
โอ้โห
โอ้ยเมจิกครับลงปุ๊บกินปั๊บ เริ่มจะติดใจ
เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
จัดไปจัดไป
บด
เมื่อกี้ของตั๊กน่าจะเป็นตะเพียนใหญ่นะครับแต่ว่าหลังแรงมาหน่อยกระเด็นหลุดออกไป ปล่อยไปก่อนเลยปล่อยไปก่อนเลยให้สายมันออกไปสะบัดออกไปนะพี่สะบัดออกไป
สนุกเลยนะ 3-4 โลอ่ะ
สวยอย่างนั้นแหละให้มันอยู่ระยะนั้นแหละ
มือดึงไว้
ระยะทำการระยะทำการ
อะไรกัดป๊อปอ่ะ ได้กัดส ตาร์ฟอ
Strike zone strike zone
Strike zone จะทำการ นี่ตะเพียนใหญ่เริ่มเข้าแล้วครับหลังจากที่ตะเพียนเล็กโจมตีมานานเอาตอดซอยๆ อย่าเนี่ยมาซอยกับพี่แดงนะพี่แดงซอยกว่านะ
ที
ถี่ด้วย
รุ่นที่ไหนอ่ะ
อีกข้อนึง อีก
แท็กรูดทุ่นขึ้นมาข้างบน line stopper มันรูดแล้วลูก รูดข้างล่างอ่ะทุ่นกับ
เอา
stopper ข้างล่างก็ทุ่นมา
หนุน
หมดเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
ไม่หมดหรอกมันคาบลอยขึ้นมาปลาคาบอยู่กับเบ็ดนั่นน่ะวัดเลยพี่ติดแล้ว
เดี๋ยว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 
ติดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
<laughs> มันคาบมันเดี๋ยวมันจะกลืนนะถ้าพี่นานไม่ได้หรอก แตกรูดเข้ามาอีกรูดมาให้ติด line stopper ข้างบนลูก
โอ้โธ่ จะเอาปลานิล
มีปลาสร้อยอ่ะพี่แดง
เอ้ยจะ
ตะเพียนต้องเล่นจังหวะแรกเลยถ้าช้าปุ๊บถ้ายกหนุนๆเนี่ยมันจะกลืน เบรกมันแน่นไปหรือเปล่า ที่ลอกอะใช่ไหมหรือไง
โอ้โหนี่
วนปุก
ถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ย เอาหมดทุกตัว
ถ้าเป็นบุฟเฟ่เข้าหมด
เอาหมดทุกตัว
นี่ใหญ่กว่านี้ยังปล่อยเลยเมื่อกี้
ไอ้นินอย่างเงี้ยมันต้มเค็มก็อร่อยนะ
อ่ะค่อยๆ
หั่นสองท่อนเนี่ย
ดึงต้องดึงมาใกล้แล้วทุ่นมันนั่นตื้นไปอ่ะพอหย่อนไว้ค้างไว้ก่อน พอทุ่นตั้งแล้วหนูก็ปล่อยสายไปนะ โอเคเห็นปลาอยู่ใช้ได้อยู่กินแล้วลูกกินแล้วถอนแล้วกินแล้ว
ถอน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 
ถอนแล้ว คาบจนนอนแล้วตั้งแต่ปลานิลอีกอะ กินแล้วลูกวัดได้เลย มัน body มันขึ้นมานอนผิวน้ำแสดงว่าปลามันยกขึ้นมาเพราะว่าหนูตกไม่ตายไง ทุ่นหนุนเมื่อไหร่ก็ต้องสับทันทีแล้ว ปลาอะไรวะ อ้าวตะเพียนแต่ตัวไม่โต
ไอ้นี่ได้แต่สะเพียนไว้ผมก็ได้แต่ปลานิล
ตักอยากกอเอา line stopper เข้าไปข้างในเนี่ยทุ่นมันถึงได้รูดตลอด ปล่อยมันออกมาอีกใช่ใช่แล้วก็ตั้งขึ้น ตั้งขึ้น ตะเพียนไซส์ประมาณสัก5 ขีด 6 ขีดนี่ขึ้นมาไม่ต่ำกว่า30แล้วนะครับ ตกปล่อยไปเรื่อย
บอกด้วยปลานิล
ปลานิลก็หลายตัวอยู่ปลานิลก็ มี10-20 ตัวนะครับแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายมากเพราะมันเปลืองกล้องนะครับ เปลืองแบต เบียดมามองหน้า
มองหน้าเลย
เอาดิปลากินอีกแล้วโอ้โหทำไมตกได้กินดีเกินได้ขนาดนี้
ยัง มันหนุน
โอ้หนุน หวดหวด
ยัง
หวด
นี่ต้องอย่างนี้
อุ้ยนุ่นตะเพียนใหญ่โดดไปนู่นแล้วอะไรอยู่ที่เบ็ด
ปลานิล
ไอ้ที่โดดอะตะเพียนใหญ่
โอ้โห
ตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลยตัวนี้โดด อันนี้มันเหมือน big bait นะพี่แดง อันนี้เหยื่อตีกระพงอะ big bait อะไรเงี้ย โดดไปเล่นยอดไม้นะโอ้โห
เมอ โอ้ยเหนื่อยเว้ย เหนื่อยกับตัวเอง
เอาเนื้อตัวเอง อันนี้ปลาเหยื่อนะ
โอ้
ก็ปล่อยไว้นาน พยายามอย่ากอให้ line stopper มันอย่าให้ทุ่นไปชน top ตัวบนน่ะ ระดับน้ำมันจะลูด จักแล้วนะลุงแดงจับจุดแล้วนะรู้หลักแล้วนะ ใกล้เลยแต่อยู่ข้างในนี่ปลาใหญ่อยู่ข้างนอกเมื่อกี้ มันอยู่ระหว่าง จะสุดขอบอะ พอขอบมันตรงนั้นน้ำมันลึกพอดีไงมันขึ้นมาดูด เอาแล้ว โอ้โหต้นไม้แล้วอึ๊บ
โอ้โห เสร็จเลยทีนี้ เป็นงานแล้วเป็น
เป็นงานแล้วใช่ไหม งานมา
งานมา
นู่นไง
โอ้โห
โอ้ยหลุดไหมหลุดไหมใจเย็นโอ้ยหลุดไหมหลุดไหมมาทีละเปาะใจเย็นใจเย็นเสียวมันดีใส่หน้าพี่เดี๋ยวเอาอะไรเกี่ยวดีกว่า
เอ๊ะ มันดูเล็กจังวะ
เล็กกว่าตัวแรกนะ
อืม แต่มันแรงอ่ะ
ตัวนี้วิ่งแรง
กำลังก้าเมจิกครับ
เล็กกว่าในกระชัง
นี่คันลุงโอทำเหรอ
ใช่
มาแล้วครับ อีกหนึ่งตัว
คันบ้านเราคัน
ยกไว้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  โอ้สูสีสูสีสูสี
อืม
พอกันเนี่ย
ถือว่าใหญ่ ถือว่าใหญ่ เฮ้ยใช้ได้เลย
ถือ
ถือไว้ให้ใหญ่
ถือให้ใหญ่ถือให้ใหญ่ ถือให้ใหญ่
ถือไว้ให้ใหญ่เลยเงี้ย
เอ
นี่ครับมาอีกหนึ่งตัวครับ
๊
ไซส์ที่ต้องการ ไม่ปล่อยแล้วไซส์นี้ 5,000ไม่ได้เสีย